สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ กลับมาในเนี่ยบอกพูดกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ช่องเราก็จะบอกคุณเยอะๆหน่อยนะไม่รู้กี่คลิปแล้วนะที่ทำเนี่ยก็วันนี้ผมจะมาออกล่าค่าหัวหนึ่งรอบนั่นเองนะครับและผลที่เราจะมาเล่นในรอบนี้ก็คือผลเพชรนะครับ หลังจากที่คิดแล้วเนี่ยผมไม่เคยทำคลิปล่าหัวด้วยในคลิปล่าค่าหัวไปแล้วรอบหนึ่งเนาะตอนนั้นเนี่ยเราล่าหัวด้วยสายปืนนั่นเองนะแต่ตอนนี้เราจะเล่นสายผลบ้างนะครับ
Wow.
โอเคผมประมาณนี้ โดยเซตของผมเนี่ยก็จะเป็นผลเพชรดาบกาวิตี้ผลน้ำพายแล้วก็กีตาร์บุ๊กนั่นเองนะครับ มันเซตโกงๆนั่นเอง โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมีคนรอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มล่าดีกว่านะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ มาหายแล้วเนี่ย ป่วยประมาณวันหนึ่งอ่ะคือป่วยที่วันเดียวไม่หายเลยอะไรวะ อันนี้ก่อนเราไม่รู้ว่าคนนี้เขาจะพีป่ะนะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวมา คุณผู้ชมกดไลค์ยังอ่ะเดี๋ยวกดไลค์ก็โอเคเดี๋ยวไปรอดีกว่านะครับเดี๋ยวไปรอดีกว่าเสียเวลา เซิร์ฟนี้มันส่วนใหญ่มันไก่นั่นน่ะได้เกิดมันออกมามันก็จะดีหน่อย โอเคเขาออกแล้วเขาเป็นผลน้ำแข็งนะ น้ำแข็งนี่บอกเลยว่าแก้ทางง่ายมากๆนะผม ว่าเดี๋ยวว่าเขากีตาร์แล้ว ไงวะ ผลเพชรอันนี้คือความโกงผลเพชรคือมันตัดเคนนะครับคือมันตัดเกตได้แบบโคตรจะดีอ่ะ เราวิ่งช้าผมก็จะวิ่งช้าๆหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเผ่ามิงนะไม่ได้เล่นเผ่ามิงมันจะเร็วนี้คือคลิปที่แล้วที่เราสอน ที่ผมสอนทำเมาส์เก่าไปมันก็จะวิ่งเร็วใช่ปะ แต่นี้เราเล่นเผ่าสกายนะคือเรื่องเผ่ามันไม่ค่อยมีผลนะคือเผ่ามันแค่เอาไว้สู้เฉยสุดท้ายแม่งผมก็เล่นคอมโบผมเลย โอเคมีมาลีนะผมมาลีวันนี้เขาเยตินะ หายไปไหนวะ เนี่ย อันนี้มันสู้หรือเปล่ามันสู้หรือเปล่า โอ้หน่อยดิ ถ้าไม่ออกถ้ามึงไม่ออกกูจะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะ ผมว่าไม่ต้องย้ายเซิร์ฟหรอวะ เฮ้ยมีผลพระอยากสู้ผลพระคือแบบผลพระใหญ่ช่วงนี้เจอแต่ผลพระเขาเล่นโปร ไม่เป็นไรเป็นที่อะไรไม่รู้ชอบเล่นโปรเนี่ยพระ แบบผลพระติด speed อะติด speed แบบก้อนไทเดนรัวๆนึ่งสกะ stun แบบโคตรๆอะนะครับ โอเคออกไหมออกไม่ออกออกไม่ออกออกไม่ออกถ้าไม่ออกผมเปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว ตอนนี้อันนี้แล้วก็คนเมื่อกี้คือคิวแรกของคลิปนี้นะครับ วันหนึ่งก็ได้มาหมูมา14,000นะถือว่า ค่อนข้างดีเลยนะค่อนข้างเยอะเลยแหละ เอาเข้าผิดทีมอีกคือผมเข้ามาลีเมื่อกี้เราเข้าตลาดแล้วตอนนี้เข้ามาลีไม่เป็นไรผมก็ไล่ทั้งสองฝั่งอ่ะ ตอนนี้ยังมีคนท้า PVP กันอยู่นะครับเนี่ย ไอ้ 19M 19.6 ด้วย แข็งแบบไอ้หมัดเป็นพายที่มันบั๊กแล้วก็ ดาบสองดาบแล้วก็กีตาร์มาดิเพื่อนเห็นนายท้าอื่นนี่ออกมาดิ ออกมาบ่อมาบ่อออกมาดิออกมาดิออกมาดิ ตีคอมเมนต์ยันเลย ไม่สนนะเปิดก่อนได้เปรียบแม่งลากไม่โดน เอาอะไรวะมีโคตรไวเลยอ่ะ skill ไม่ตื่นอีกแล้วไอ้นี่มันเป็นไรวะมึงไม่ทำ skill นี้มันตื่นเนี่ย คือผมเลือกเผ่าสกายเพราะมันรีเลือดได้ไวนะ แต่ข้อเสียคือไม่วิ่งช้านะผมนี่ขนาดใส่มันบินแล้วเนี่ย วันนี้ไปไหนเฮ้ย วันนี้เขาแบบโอ้วันนี้เขาดูไม่ค่อยสู้อ่ะ เขาไม่สู้ดีเลย หรือว่าวันนี้มันผมน้ำแข็งดีวะคือผมก็เจอน้ำแข็งไปเยอะเลย มามาดิมาดิมาดิโผล่มาดิโผล่มาดิไม่โดน จิบหาแล้วโดนแช่ครับ เปิดเคนหลบเลยเปิดเคนหลบเลย อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่โดนน้ำแข็งแช่นะครับ คือมันสามารถเปิดเคนหลบได้นะ ไปเปิดตอนโดนแช่นะเว้ย โอ้โดนเฉยโดนเฉยอะไรวะ เจ็บเจ็บเจ็บบอกเลยว่าเจ็บอ่ะเจ็บจัดเจ็บจัดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ดีนะครับอันนี้ไม่ดีนะผมเปิดเคนพลาดครับ เวน ไม่แตกขนาดนี้ยังไม่แตกเหรอเพื่อน แตกไหมยังไงเรียบร้อยครับผม <coughs> นี่คือข้อดีของผมเพชรนะคือต่อให้คุณชมจะเปิดเคนหรือไม่เปิดก็โดน damage ตลอดนะผม อันนี้ไม่ได้เปิด V4 นะครับมันก็ตายอ่ะ โอเค รอบอันนี้คนที่สองของคลิปนะครับ ที่ว่าคนนี้วิ่งค่อนข้างเร็วนะเดี๋ยวผมต้องไปหาฝั่งนี้มาเปลี่ยนละคือตอนนี้ฝั่งนี้เหลือ 2,000 นะคือตอนแรกมีประมาณ 10,000 อ่ะตอนแรกมี 10,000 แล้วต้องมาไปจ่าย V4 อ่ะ จ่ายเผ่ามิง V4 ที่ผมทำมาแล้วก็ <coughs> ต้องมาไปตีแตกเนี่ยโอเคไม่ต้องพูดละ พูดอะไรมากครับผม นั่นเนี่ย มันก็เปิดก่อนได้เปรียบ มันหล่อมัน ว่าเคนกูจะแตกแล้ว เอ้ยหลีขึ้นทันเว้ย เอาว่ะเขาคอมโบครับ ค่าหัว 2.4 ห้าแดกไปไหนวะ มันมีโล่นำทาน โอเคเราเปิด V4 ไปเลยนะครับ โย โยโยโย ดูดเลือดอันนี้มันแสดงว่าคนนี้มันก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายไงวะ โคตรแหลกอ่ะ ใช่เผากูนด้วย เผากูนเสียเปรียบนะเพื่อนเราเผาสกายตาย นี่ผมเราฆ่าได้3 คนละ เป็นการเริ่มต้นการล่าค่าหัวที่ดีครับผมใครที่ว่าอยากได้ผลโกงไปล่าค่าหัวเนี่ยก็ผมเพชรถือว่าเริ่มต้นดีโคตรครับเอาอย่างเงี้ยครับวันนี้กูกำลังอธิบายเลย คนนี้เขาสุดอ่ะ เดี๋ยวผมชมเห็นไหมเมื่อกี้เขามีโลเลทาน อะไร ตาย แหม คนเปิด V4 อยู่คนเปิด V4 นี่ไม่เกรงใจ คนเปิด V4 เด็กขี้แค้น ไม่รู้ต่อไม่รู้ต่ำมันตายห่ามึง แหมนี่ตัวเดิมเลย ไอ้โมจิตัวเดิมตัวเจ้าเก่าเจ้าเดิม ไม่ยอมไม่เกรงใจคนเปิด VC คนเปิด VC จะออกมามึงจะห้ามเกินไปแล้วเพื่อน นี่ผมถ้าเกิดผู้ชมเจอคนเปิด V4 อยู่ผู้ชมอย่าเพิ่งออกมานะเดี๋ยวผู้ชมตายไอ้คนกับไอ้บ้าเหมือนกับไอ้บ้านี่นะ ดูว่าคลิปนี้แม่งได้สู้มันแล้วเขาออกมาเขานี่รอบที่4แล้วเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูโดนซอยับ ไปตัดเคนนู่นนี่บอกเลยเคนแตกเคนแตกบอกเลย ไอ้นี่แม่งเป็น คนอย่างมึงกูยิงให้ใกล้ตาพอแล้วเพื่อน ตายมึงอ่ะเอ้ยไม่ตายเออ เนี่ยดูดิเห็นไหมชมเห็นไหมมีคนจะออกมาอีกคนหนึ่งคนอ่ะแต่มันไม่สู้ไงนี่มันไม่สู้อ่ะคุณผู้ชม เอางงเอาออกมาทำไม ออกมาทำไมเฮ้ยเกรงใจหน่อยดิ เกรงใจคนตัวตึงดิโอเครอเล่นนะผมมาเดี๋ยว เราเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนก็ได้มาค่าหัวถือว่าเยอะอยู่นะแต่ผมท้ายค่าผมก็ไม่ขึ้นแล้วค่าหัวผมแม่งก็ตกตกขึ้นขึ้นตกตกขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆผมไม่มีวันขึ้น 14M แล้วค่าหัวตัวหลังเนี่ย เดี๋ยวรอ combat หมดแล้วก็ย้ายเซิร์ฟไปเนาะ ซึ่งก็น่าจะนานอยู่นะเพราะผมก็ฆ่าไอ้คนเมื่อกี้ไป ผมไม่ได้ฆ่าหัวก็เลยอยากได้นะก็เลยฆ่าเมื่อกี้นะ โอเค combat หายแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟไปดีกว่า เซิร์ฟนี้เจอ 28M ครับผมนี่ครับ 28.4 เซิร์ฟ ping ป่าวะ ping ก็เศษเกตถือว่าดีมากๆเลย ผมว่าเขาจะ1-1กันอยู่หรือเปล่า ก็ไม่เชิง1-1มีคนตัวมันมีคนมาเสือกก็ได้ มีคนมาเสือกแล้ว อุ้ยร้านไข่ไม่รู้ร้านไข่วะน่ะ ร้านคนกี้เป็นร้านเลยอ่ะไอ้ย่าโชว์มันเนี่ย นี่ชมดูตัวตึงก็ไว้นะตัวตึงเขาจะเป็นร้านอย่างเงี้ยผมโคตรขี้โม้เลยตัวตึงตัวตรงเหี้ยอะไรวะ นี่ผลเพชรนะครับโอ้นี่ผลเพชรนี่ก็ 28M ใครไปคิงไม่แคนเทพเลยสัตว์ แคนแม่ง800กว่าล้านค่าหัวแคนแม่ง800กว่าล้านอ่ะตายไหมน่ะ ห้าวแดกแล้วผมเมื่อกี้ชมแล้วจะเห็นว่ามีคนห้าวแดกแล้วผมตายครับไอคนนี้เลยนะ ที่บอกว่า นี่เฮียนี่แม่ง 6M 6.1 ของผม 6.2 นะครับ โอเคเดี๋ยวเพิ่มนี้ก็ ได้มา1ตัว นี่ผมว่าผมต้องทำช็อตแล้ว เดี๋ยวผมทำไฮไลท์ดีกว่า เดี๋ยวแล้วนี่ก็แล้วสิ่งที่ผู้ชมกำลังจะได้เห็นก็คือไฮไลท์นะครับ การ PVP ของผมนะครับและมันจะมันแค่ไหนผู้ชมก็ต้องไปดูเนาะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going.
These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. I want that body, baby, show me.
และก็มีประมาณนั้นเลยผมสำหรับไฮไลท์ของวันนี้นะ ก็ถือว่าได้ค่าหัวมานิดหน่อยนะ ค่าหัวผมก็ 33.3 ขึ้นเป็น 13.4 ตอนแรกก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วแต่ว่าพอดีมีพวก 10 องค์ 11M เลยก็เข้ามากันตรึมนะก็เลยได้มา อยู่ในเซิร์ฟเดิมต่อไปนะโอเคผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามกดกระดิ่งนะการกดไลค์ทำให้คลิปผมเป็นยิ่งขึ้นนะครับ การกดแชร์ได้คลิปผมเอ้ยการกดแชร์ทำให้ คลิปผมเนี่ยมีคนดูเพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ไลค์เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะ ผมกดติดตามเนี่ยทำให้คนอื่นเห็นช่องเยอะขึ้นให้คนอื่นเห็นช่องเราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ แน่นอนก็จะเหมือนกับข้อหนึ่งข้อสองก็คือคนกดแชร์เยอะขึ้นคนกดไลค์เยอะขึ้นด้วยนะครับ ส่วนคนกดกระดิ่งเนี่ยก็คือจะไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องนั่นเองนะครับ และคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผม